สามสารอาหารนะครับที่ช่วยเผาผลาญนะครับแล้วก็ช่วยผอมไวมากๆเลยนะครับคือเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับอยากลดแบบเร็วๆนะครับแล้วไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างครับวันนี้พี่จะมาบอกให้นะครับเทคนิคที่ผมใช้อยู่ในโปรแกรมนะครับลดน้ำหนักนะครับก็คือ อันแรกอันแรกเลยนะครับแต่หลายคนก็มองข้ามก็คือการวิตามินเสริมกินวิตามินเสริมเนี่ย หลายคนบอกเอ้ย พี่ขายวิตามินสิเลยพูดเรื่องนี้นะครับจริงๆก็ขายนั่นแหละนะครับมันอยู่ในโปรแกรมไงนะครับเพราะว่ามันเอ่อมันติดที่จำเป็นต้องพูดบ่อยเพราะว่าถ้าคุณไม่มีเวลาการออกกำลังกายเลยเนี่ยแล้วเราจะทำให้ร่างกายมันเผาผลาญเพิ่มมาได้ยังไงในขณะที่นั่งอยู่หน้าจอทั้งวันแทบไม่ได้เดินไปไหนนะถึงภาพว่ากลไกร่างกายนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ครับร่างกายนะโภชนาการในการลดน้ำหนักนะครับมันมีอะไรบ้าง วิตามินที่ช่วยในการเผาผลาญนะครับทั้งแป้งและก็ไขมันทั้งโปรตีนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตระกูล B ครับ ง่ายๆเลยนะครับเอาเป็น B รวมเลยนะนะครับถ้าเกิดจะลดน้ำหนักเนี่ยแบบไม่เอากำลังกายในปัจจุบันเนี่ยวิตามินที่ใช้อยู่ณวันนี้นะครับเอาแค่ ตัววันนี้วันเดียวเนี่ยเผาผลาญเพิ่มได้นะครับถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่เลย แต่ร่างกายแต่ละคนนะครับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ขั้นต่ำก็คือสามร้อยนะครับไม่ต่ำกว่านี้นะแต่ทุกคนนะครับจะต้องได้ระบบการเผาผลาญนะครับต่อให้พังแค่ไหนนะนะครับถ้าใช้พวกนี้เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะช่วยขึ้นมาได้นะครับปรับขึ้นมานะ ทีนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะเวลาเด็กไม่ค่อยกินข้าวเนี่ยวิตามินเนี่ยเวลาไปหาหมอหมอให้วิตามิน บี ข้อควรระวังก็คือมันอาจทำให้คุณหิวเพิ่มมากขึ้น แต่วิธีแก้คือกินโปรตีนให้ถึงครับถ้ากินโปรตีนให้ถึงนะครับวิตามิน บี เนี่ยก็จะช่วยเร่งการเผาผลาญให้ได้ดีแล้วไม่โหยระหว่างวัน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสาร อี จี ซี จี จากชาเขียว อี จี ซี จี นะครับ โดยหลักของมันแล้วนะครับปกติแล้วเนี่ยเออมันจะไปเร่งกระบวนการของมันนะครับในการเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายของเราอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใน อี จี ซี จี เนี่ย ข้อด้อยของมันก็คือว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นองค์ประกอบของน้ำทีนี้มันจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้นะครับมันจะต้องผ่านผนังลำไส้เล็กใช่ป่ะและเข้าสู่กระแสเลือดทีนี้พอมันเป็นน้ำมันก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากิน อี จี ซี จี นะครับจากธรรมดาธรรมชาตินะครับต้องกินปริมาณมากและไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่า ก็เลยว่าถ้าจะซื้อถ้าจะเสียตังค์นะครับให้ไปซื้อแบรนด์ที่มันมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีไฟโตโซมหุ้ม อี จี ซี จี ตัวนี้ครับส่งผ่านผนังลำไส้เล็กแล้วไปออกฤทธิ์อยู่ภายใต้กระแสเลือดทำให้อุณหภูมิคุณเพิ่มขึ้นเร่งการเผาผลาญมาส่วนตัวท้ายสุดนะครับแคทชีนนะครับซึ่งปกติก็มีในสาหร่ายสีน้ำตาลนี้ก็มีนะกับสาหร่ายสีน้ำตาลเป็นสารสกัดช่วยการเผาผลาญเพิ่มขึ้นมาด้วยสำคัญครับตัว นี้เนี่ยครับมันลดการเพิ่มไขมันใหม่ที่จะสะสมเพิ่มมากขึ้น ครบถ้วนกระบวนความนะครับ B เร่งการเผาผลาญพวกอาหารที่กินเข้าไป อี จี ซี จี นะครับก็เร่ง เอ่อเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันเก่านำไปใช้ส่วนสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลก็จะช่วยป้องกันไขมันใหม่ สามสารสกัดที่เองนะครับนอกจากเร่งการเผาผลาญแล้วทำให้ไขมันคุณเนี่ยลดลงได้เร็วขึ้นนะครับเราไปหาซื้อกินกันนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจในเรื่องของสามสารอาหารนี้นะครับอยากจะพูดคุยกันต่อนะครับทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ